รองอันดับ 4 Miss Grand Thailand 2025 ได้แก่ Miss Grand กรุงเทพมหานคร ยินดีด้วยครับกับรองอันดับ 4 Miss Grand Thailand 2025 Miss Grand กรุงเทพมหานคร เรามาต่อนะครับกับรองอันดับ 3 Miss Grand Thailand 2025 ได้แก่ Miss Grand ลำพูน ขอแสดงความยินดีด้วยครับกับ Miss Grand ลำพูนครับกับรองอันดับ 3 Miss Grand Thailand ปีนี้ สวยงามครับ ขอบคุณมากครับ Miss Grand ลำพูน เรามาต่อกันทันทีครับ กับรองอันดับ 2 Miss Grand Thailand 2025 รองอันดับ 2 Miss Grand Thailand 2025 ได้แก่ Miss Grand ลำปาง นี่คือรองอันดับ 2 Miss Grand Thailand 2025 Miss Grand ลำปาง และตอนนี้ เหลือเพียงแค่ 2 ท่านบนเวทีของเราครับ หนึ่งท่านจะได้เป็น Miss Grand Thailand ปี 2025 สองท่านนี้ครับสองท่านเท่านั้นครับ มงจะลงที่ใครวันนี้ครับขอเสียงเชียร์ดังๆหน่อยรักใครเชียร์ใคร พูดมาตอนนี้เลยครับ เขาเป็นใครครับ มิสแกรนด์ปีนี้ครับจะมาจากจังหวัดภูเก็ตหรือว่าจังหวัดขอนแก่นครับ ขอเสียงเชียร์ดังกว่านี้ครับ เชียร์ใครครับ รักใครว่ามาเลย คนหนึ่ง เป็นรอง Miss Grand Thailand อีกหนึ่งคนเป็น Miss Grand Thailand ปี 2025
เฮ้ยไม่ใช่ดอลลี่โรนิน
Ladies and gentlemen, and Miss Grand Thailand 2025 is Miss Grand Miss Grand Miss Grand ภูเก็ต ขอแสดงความยินดีด้วยครับ The Miss Grand Thailand 2025 Miss Grand ภูเก็ต ขอเชิญ น้องกลินนะครับ มอบมงกุฎให้กับ Miss Grand Thailand ในปีนี้ครับ เราบอกว่าเป็นค่ำคืนที่สนุกลุ้นและตื่นเต้นตลอดทั้งค่ำคืนอย่างแน่นอน และในสุดท้ายครับเราได้ Miss Grand Thailand ปี 2025 ไปเรียบร้อย ขอแสดงความยินดีด้วยครับและขอเสียงปรบมือดังๆอีกรอบหนึ่งครับให้กับ Miss Grand ภูเก็ต Miss Grand Thailand 2025 และแน่นอนครับนั่นหมายความว่า Miss